สวัสดีครับ สวนกิตติธราครับผม คลิปนี้ผมจะพาเพื่อนๆมาดูเวลาฟองน้ำแห้ง หรืออยู่ๆต้นพันธุ์ผักสลัดเราตาย แล้วเวลาเรามองว่าฟองน้ำมันเหมือนแห้งๆเนี่ยมันจะมีวิธีแก้ยังไง เนื่องจากผมทำต้นพันธุ์ผักสลัดเนี่ยอย่างช่วงฤดูร้อนเนี่ยผมจะทำ3วันครั้ง3วันครั้ง ถ้าเป็นหน้าหนาวผมจะปลูกน้อย เพราะว่า ผักมันหนัก แต่พอเป็นหน้าฝนหน้าร้อนผมปลูกเยอะ ไอ้ส่วนหนึ่งก็คือหน้าฝนกับหน้าหนาวหน้าฝนกับหน้าร้อนในลูกสวนผม บางคนเนี่ยเขาทำยังไม่ค่อยเก่ง ผมก็ต้องทำเยอะสำหรับเพื่อนคนใดไม่เคยดูคลิปผมนะผมทำผักไฮโดรน้ำนิ่งมาตั้งแต่ปี 2017 นะครับ ผมทำคลิปวันนี้วันที่ 8มีนาปี 67 ครับ ซึ่งบ้านผมร้อนมาก แล้วหลายๆคนก็ถามผมว่า ต้นพันธุ์แบบนี้ทำไมมันถึงอยู่ๆตาย มาดูครับ ผมมอง ในมุมมองของผมและวิธีการแก้ไขขออนุญาตสลับกล้องครับ นี่ฮะ อันนี้มาดูต้นพันธุ์ผักสลัด 2 ขนาดกัน อันนี้ผมคีบลงฟองน้ำเมื่อวาน ทีนี้เพื่อนๆจะสังเกตว่าบางทีเนี่ยอย่างช่วงหน้าร้อนเนี่ยหน้าฟองน้ำเนี่ยจะแห้งเห็นไหมฮะจะแห้งของผมไม่ใช่ฟองน้ำสำเร็จรูปนะครับผมใช้ฟองน้ำ ก่อสร้างตามร้าน 20 บาท คือของร้านทุกอย่าง 20 นั่นเอง ผมก็เอามากรีดแบบนี้ฮะ วาดตารางแล้วกรีดเอง แล้วแต่สะดวกครับตรงนี้ซื้อเอาหรือจะกรีดเองก็แล้วแต่ ทีนี้พอหน้าฟองน้ำมันแห้งเนี่ยแล้วอยู่ๆต้นพันธุ์มันก็ตาย ที่มันตายอย่างของผมเนี่ยมันไม่แห้งนะดูจะชื้นเลยนะเนี่ย เห็นไหมฮะ ตะไคร่ขึ้นด้วย แล้วทีนี้ถ้าหน้าฟองน้ำแห้งถึงเราจะลอยน้ำลึกหรือไม่ลอยน้ำลึกก็เถอะ หลายๆคนใช้น้ำฉีด พอน้ำฉีดเนี่ย น้ำมันโดนใบผัก พอน้ำโดนใบผักจากนั้นแน่นอนครับ มันก็เป็นใบไหม้ได้ เพราะว่า แน่นอนมันร้อน น้ำมันเกาะอยู่เจอความร้อนใบผักก็ไหม้ แล้วทีนี้จะทำยังไง บางคนว่านวดฟองน้ำตั้งแต่แรกทุกคนนวดครับเขานวดอยู่แล้ว แต่ว่าที่อยู่เขาตายเนี่ยเพราะว่าฟองน้ำมันแห้งเพราะว่าอาจจะเกิดว่าบางคน วิธีการเพาะแตกต่างกันนะครับบางคนเพาะอย่างผมเพาะในกระดาษทิชชู่แล้วเอามาคีบลงตรงนี้ไม่ค่อยมีปัญหาเพราะรากเขาลงลึกแต่บางคนเนี่ย เอาเมล็ดใส่ในนี้เลยแล้วรากมันลงยังไม่ลึก ทีนี้เนี่ย เห็นไหมฮะนี่ถ้าฟองน้ำมันแห้งมันจะขยับได้แบบนี้ แล้วทีนี้วิธีการจัดการก็คือง่ายมากครับผมจะทำแบบนี้ เอานิ้วกดแล้วก็เนี่ยขย่ม ดูฮะเนี่ย ทำเป็นเหมือนคลื่นเนี่ย ขย่มแบบนี้ มันไม่เป็นไรหรอกครับพอเราขย่มแบบนี้ก็คือ ฟองน้ำก็จะเริ่มชื้นความชื้นก็จะดันขึ้นมา แค่นี้ฮะหน้าฟองน้ำที่เคยแห้ง ก็จะไม่แห้ง มันก็จะชื้นมา แต่ของผมมันชื้นไม่ขึ้นมาหรอกครับตรงนี้ เพราะว่า ผม ไม่ได้ลอยน้ำให้มันลึกมากในส่วนตรงนี้ และอย่างฟองน้ำผมเป็นฟองน้ำก่อสร้าง มันค่อนข้างจะอมน้ำเห็นไหมครับพอผมเขย่าเนี่ย มันจะลงลึกไปกว่าเดิม แล้วระดับน้ำก็จะเพิ่มขึ้นมา มันก็จะเพิ่มความชื้นขึ้นมา ง่ายๆครับ เวลาเราเดินมาเห็นว่ารู้สึกว่ามันแห้งเราก็ทำแบบนี้เลยเนี่ย โยกโยกเหมือนเราเขย่ากิ่งไม้อะ เขย่าขึ้นลงขึ้นลง ถ้าขึ้นลงไม่ได้แบบนี้ก็ได้เนี่ย ถ้ามันขยับได้ ถ้าขยับแบบนี้ไม่ได้ก็ขึ้นลงขึ้นลงเอา แค่นี้ฮะ ความชื้นมันก็จะขึ้นมา มันก็จะทำให้ฟองน้ำมันเนี่ย มีน้ำขึ้นมาด้านบนอีก โยกเอา จะโยกขึ้นลงหรือจะโยกซ้ายขวาก็แล้วแต่ฮะ ดูเอา แค่นี้ เพราะต้นพันธุ์ไม่เป็นไรหรอกถ้าเราทำอย่างนี้ ถ้าเราไม่ทำ แบบนี้ บางทีเนี่ย เขาเรียกว่าอะไรนะ ฟองน้ำมันแห้ง ผักก็จะตายได้ ในช่วงหน้าร้อน หน้าร้อนเนี่ยผมไม่ลอยน้ำลึก เพราะฟองน้ำผม มันจะอมน้ำเห็นไหมฮะเนี่ยพอผมใช้ไปมันอมน้ำถ้าผมลอยน้ำลึก ไอ้ผักตัวแดงส่วนใหญ่ก็จะตาย แต่ถ้าเป็นฟองน้ำสำเร็จรูปมันไม่เป็นไรหรอก แต่ว่ามันจะมีปัญหาบางคนที่ เอาเมล็ดวางลงเลย อย่างของผมวางเมล็ดเลยได้ไหมได้ แต่ผม ว่าแบบเนี้ยโอกาสที่มันรอดสูงกว่า ผมก็จะเน้นชัวร์ มากกว่า ก็ไปดูและปรับใช้เอานะครับ เดี๋ยวผมบอกเคล็ดลับอีกอย่างหนึ่งเวลาเราเติมปุ๋ยลงเนี่ย อย่างผมไม่ลอยน้ำลึกเนาะ พอใน1วันเนี่ยน้ำมันก็จะลดลงอย่างเงี้ย หลายๆคนก็จะมาผสมปุ๋ยใส่ภาชนะเอาไว้ใส่ แต่ผมแนะนำอีกแบบหนึ่งก็คือ เดี๋ยว อันไหนเนาะ เยอะ นี่ก็น้อย เดี๋ยวนะ นี่ น้ำปุ๋ยที่เหลือจากการปลูกผัก นี่ฮะ เอามาเติม เวลาเติมถ้าเราเทลงไปแบบเนี้ย ระวังนะครับ ถ้ามันโดนต้นพันธุ์เนี่ยต้นพันธุ์ตาย แต่ถ้าจะดีก็คือ แหงมันขึ้นมาแล้วก็เทใส่ด้านข้าง เนี่ยเห็นไหมฮะ ผม คือ 95% ผมไม่ผสมปุ๋ยลงใหม่หรอกผมจะใช้น้ำปุ๋ยเก่านี่แหละ เทลงก็ระวังนะ ถ้ามันโดนต้นผักเนี่ยเรียบร้อยเลย มันจะทำให้มีปัญหาได้ เดี๋ยว ก็ใบไหม้เดี๋ยวก็อย่างนั้นอย่างนี้พยายามเท จริงๆ ถ้าผมใช้สองมือเนี่ย ผมจะเอามือเนี่ย อีกด้านยกฟองน้ำขึ้นแล้วก็เอานี้เท มันจะได้ไม่โดนผัก ผมทำแบบนี้ฮะ ดูเป็นแนวทางได้ แล้วผมเติม เนี่ยตั้งแต่ต้นเล็กเนี่ย ผมก็เติม เนี่ยครับ ผมเติมปุ๋ยเลย อัตราการใช้ปุ๋ยก็คือเท่ากล่องจริงเนี่ย เพราะว่าเนี่ยผมเก็บผักไปแล้ว ถ้าต้นผักโตอย่างเงี้ยผมก็จะเติมเยอะหน่อย เติมให้ข้างล่างมันขยับได้ ให้รากเขามีพื้นที่ นี่ครับ ไม่จำเป็นต้องใช้ปุ๋ยใหม่ทุกครั้งหรอก ผมทำแบบนี้เลย มันเป็นการลดต้นทุนได้มาก นี่ครับ ราดก็ได้นี่เห็นไหมฮะ ถ้าต้นเล็กเนี่ยผมราดเล่นนี่แหละ ถ้าต้นใหญ่นี่ผมไม่ราดหรอก เพราะว่าเวลามัน โดนอะไรนะ ใบโดนน้ำปุ๋ยไปเนี่ยมันจะ ไม่ค่อยดี ดูเอานะครับ ถ้าฟองน้ำแห้งเรารู้สึกว่ามันแห้งก็ใช้วิธีผม ขยับขยับขยมขยมแต่เนี่ยผมเพิ่งเติมน้ำเมื่อวานเนาะมันก็เลยยังไม่อมน้ำเท่าไหร่ แต่ถ้าใช้ ถ้าใส่ไปอีกหลายวันสัก 2-3 วันก็จะอมน้ำแบบนี้ ในส่วนของฟองน้ำก่อสร้างนะครับ ถ้าฟองน้ำสำเร็จรูปเนี่ย มันจะไม่ค่อยอมน้ำเพื่อนๆก็นี่ใช้วิธีนี้ ถ้าน้ำเยอะเนี่ยขยมเห็นไหมฮะเนี่ย มันจะง่ายกว่า ขยับเอาอย่างเงี้ย ไม่ต้องกลัวฮะว่ามันจะเป็นอะไรไหมถ้าเราไม่ทำแล้วหน้าฟองน้ำมันแห้งเนี่ยฮะมันจะเป็น พอน้ำเยอะเห็นไหมครับเนี่ยเราขยมมันจะมาง่ายเลย เมื่อกี้ตอนที่ผมทำตอนแรกเนี่ยมันไม่ค่อยมาเพราะว่า น้ำมันแค่ครึ่งฟองน้ำเนาะอันนี้ผมก็เลยเติมให้เยอะแล้วก็ทำให้ดูว่าเนี่ย ถ้าทำแบบนี้ มันก็โอเคนะ ก็ได้ปรับใช้เอานะครับในส่วนตรงนี้ ถ้าเพื่อนๆเห็นว่าหน้าฟองน้ำเราแห้ง ก็ใช้วิธีผมได้เลยนี่อย่างนี้ โอ้ขยมมากเกินไปเดี๋ยวจม ต้นเล็กอยู่ แค่นี้แหละครับง่ายมากการทำผักสลัดเพราะจริงๆอ่ะเพื่อนๆหลายคนก็ จะคิดว่าเว้ยมันยากจังเลยมันอย่างนั้นอย่างนี้อย่าไปคิดมากครับก็แค่ปลูกผักธรรมดานี่แหละเปลี่ยนจากปลูกในดินมาเป็นในน้ำแค่นั้นเอง เจอปัญหาเราก็ปรับใช้เอา เจอปัญหาแบบนี้ แก้ไขยังไงเพราะผมทำตรงนี้มาก็หลายปีปัญหาที่เจอส่วนใหญ่ก็ จะใช้วิธีการแก้เอาง่ายๆอย่างเงี้ยฮะไม่ซีเรียสไม่ต้องว่า ต้องแบบนั้นแบบนู้นแบบนี้ สำหรับเพื่อนคนใดทำผักสลัดอยู่เจอปัญหาคอมเมนต์ถามได้นะครับ หรืออยากได้ปุ๋ยเมล็ดพันธุ์ที่ทางสวนใช้อยู่ก็แอดไลน์ได้ผมทิ้งเบอร์โทรไว้หลังคลิปทุกคลิปที่ผมทำเกี่ยวกับผักสลัด สำหรับวันนี้ขอตัวลาไปก่อนครับอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตาม เพื่อไม่พลาดคลิปใหม่ๆของเราสำหรับวันนี้สวัสดีครับ